चॉस पाये किन แมงป่องปิ้งไหครับแมลงปิ้งได้กินมันจะมีแมงป่องขายอยู่สกอเปียนอะบอกเขาจองกาแตอเลนตะกนี่นะก็ยางแต่สัตว์ี่สิบสกอเียนอะกุชิเกยากิก็มีสุนี่แ้วก็มีมดก็มีมดกมีมดก็มีมด้จมีมดก็มีมดก็มีมดก็ดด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 ด ได้มาสคได้ลองกันไหมไม่เคยดีแล้วนะครับเพราะว่าเอซก็ไม่กล้ากินแต่เดี๋ยเอโมที่ไมด้ทำเรยนุทิกันนะยังเงี้ย ของแปลกที่เราไปเดินแล้วเราได้ชิมได้กินเนี่ยคุณไปกินอะไรมาครับอยากรู้เวลาเดินตลาดอย่าไหนเพราะว่าเก็บเขาได้ว่าถ้เป็นตะโกต้นไหนเดสอนอันนี้ใส่ช้อปปิ้งใส่ซื้อพวกอิสเซสซีรี่ย์ไทงเกงขายาวกางเกงขายาวทำไมทำไมเคยมาซื้อไป5ตัวโอ้เป็นกางเกงลายช้างตันเนชั่นตันเนช่สุกโกลย์เลยสุกโกยเนยใส่แล้วเย็นมาก แล้วบอกเขาด้วยว่านอกจากเย็นแล้วกงเกงขาดง่ายด้วยนายอดีตพี่เสือกินเนี่ยแล้วคุณมีโอกาสได้กินข้าวเหนียวมะม่วงยังอมาตะตะเป็นไงสิไป เนีมม่งเคกินไอ้มสนีไทยกงอ่ืมอ okay. okay. ืมอืมอืมอร่อยไหมครับอร่อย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 ดูเรื่องนี้คือคุณมาเมืองไทยคุณต้องลองเลยนะผมเขาเรียกกันว่า king of fruits อะ king of f r u i t นี่เป็นราชาผลไม้ไทยอืมอืม King of Fruit อ่าบอกไปแล้วฉะนั้นคุณต้องลองนะทุเรียนสีหีอีกหลายกายนี่ทําได้ด้วยนะครั